กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมไม dislike forty และวันนี้คุณอยู่กับช่วง Skill Spotlight ซึ่งจะมาอธิบายเงื่อนไขของ skill และอัตลักษณ์พิเศษของ skill ต่างๆสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง skill หมัด tier 5 ซึ่งณตอนนี้เป็นอีกหนึ่งสายที่สามารถโซโล่บอสได้นั่นเอง แต่ละ skill จะมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างก็ไปรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับผม เริ่มด้วย skill passive ของ tier ห้า Abstract Arm สามารถใช้ Avoid ในระหว่างใช้ skill ต่อสู้บางอย่าง เมื่อใช้งานไปครั้งหนึ่งแล้วต้องรอสักพักจึงจะใช้งานได้ ไม่สามารถใช้งานได้กับบาง skill ที่มีการเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ ตามคำอธิบายจะเห็นได้ว่า Abstract Arm เป็นการกด Avoid ระหว่างใช้ skill แน่นอนว่า passive ของ skill นี้สามารถใช้ได้กับ skill สายสนับมือได้เกือบทุก skill และยังควบรวมไปถึง Crusher Skill ซึ่งเป็น skill สายหมัดเสริมอีกด้วย อีกทั้งบาง skill ข้ามสายอย่างเช่นการชาร์จ เอ็ม พี ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน รูปแบบของ skill จะเป็นการปลดปล่อยเงาเพื่อให้สาน skill ที่เราใช้ต่อ ในขณะที่เราหลบออกมา และไม่สามารถใช้ซ้ำได้จนกว่า skill นั้นๆ หรือเงาที่เราปล่อยทิ้งไว้จะใช้ skill เสร็จ Ashura Aura คำอธิบาย skill ปลดปล่อยพลังเทพมารที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ขณะใช้ Attack จะเพิ่มขึ้นและลดความเสียหายด้วยการใช้ เอ็ม พี เมื่อกดใช้ character ของเราจะไม่สามารถฟื้นฟู เอ็ม พี ได้ด้วยการโจมตี แต่จะสามารถชาร์จ เอ็ม พี ขึ้นได้ ข้อควรระวัง เมื่อกดใช้ skill นี้ ทุก skill จะใช้ เอ็ม พี เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ได้กับสิ่งที่ได้มาก็คือการเพิ่ม damage ต่างๆ ได้มากโข และอัตรา Critical Rate ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ใช้ skill Ashura Aura จะเก็บ stack หลังจากปิด skill Ashura Aura ยังคงทำงาน แต่เป็นในอีกหนึ่งรูปแบบก็คือการลด stack ที่เก็บสะสมมา และฟื้นฟู เอ็ม พี ให้กับตัวเรา ซึ่ง stack จะเพิ่มขึ้นตามปริมาณ เอ็ม พี ที่ใช้ไป เมื่อมองผิวเผินเราอาจจะอยากเก็บ stack ให้ครบตามจำนวนที่มันเก็บได้ก็คือ สี่สิบ stack แต่การเก็บ stack ของ Ashura Aura นั้นเปรียบเหมือนดาบสองคม เมื่อเราเก็บ stack ครบ ยี่สิบ stack มันจะทำการลดเลือดเราทุกครั้งที่ใช้ skill และเมื่อ stack ของเราที่เก็บนั้นครบ สี่สิบ มันจะทำการปลิดชีพเราโดยทันที Flash Blink คำอธิบาย skill ส่งจิตภาพออกไปเพื่อโจมตี จำนวนฮิตจะเพิ่มตามจำนวนอาวอยที่ใช้งาน พลังของการโจมตีระยะใกล้ในครั้งถัดไปจะเพิ่มขึ้น Flash Blink เป็น skill โจมตีระยะ หก เมตร ที่มีประสิทธิภาพคือการเพิ่มความเสียหายระยะใกล้ให้กับ skill ถัดไปหลังจาก Flash Blink ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว player จะไว้ใช้เปิด combo เพียงเท่านั้น Energy Control คำอธิบาย skill ควบคุมการไหลเวียนของพลังและนำมาใช้ความเสียหายที่ได้รับจะกลายเป็นศูนย์ระหว่างใช้ skill และได้รับ buff ของจักรา ยกเว้นการฟื้นฟู เอ็ม พี การใช้งานจักราไม่เกินเลเวลของ Energy Control ที่เรียนรู้ คำอธิบายเพิ่มเติม เมื่อหลบ damage ได้สำเร็จ Attack อาวุธและความเสถียรจะเพิ่มขึ้นชั่วขณะ การเพิ่ม Attack อาวุธเมื่อรวมกับผู้ทำลายล้างจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากมองย้อนไป skill ผู้ทำลายล้างถือเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้สายสนับมือนั้นโจมตีแรงขึ้น แต่เมื่อมี Energy Control เข้ามา มันจึงไม่จำเป็นต้องอัพผู้ทำลายล้างอีกต่อไป เพราะว่าการเพิ่ม damage นั้นไม่สำคัญอีกแล้ว แม้จะใช้ทั้งสองอย่างควบคู่กัน แต่การเพิ่ม damage จะหยุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่ง Energy Control เพียง skill เดียวก็สามารถทำให้มันเต็มได้แล้ว และอัตลักษณ์พิเศษของ skill นี้อีกอย่างก็คือ เมื่อเรากดปัดป้องสำเร็จ skill จักราจะทำงานอัตโนมัติ ซึ่งใน skill จักรานั้นมีผลฟื้นฟู Attack Recover ถึง ยี่สิบ หน่วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ skill tier ห้า ของสายสนับมือ ก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นอีกหนึ่งสาย balance ที่น่าสนใจ เนื่องด้วย skill ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับค่า เอ จี ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องอัพปุ่มกดที่ลดการป้องกันของเรานั่นเอง มันจึงเป็นอีกหนึ่งสายที่คนนิยมเล่นโซโล่กันณเวลานี้ ซึ่งก็ต้องเรียนตามตรงว่า damage อาจจะไม่ได้เวอร์วังมาก แต่การโจมตีต่อเนื่อง และความอึดหรือ skill ต่างๆที่เอื้อให้กับการหลบ damage นั้นค่อนข้างที่จะดี ยังไงถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดกราบขออภัยสามารถติเตือนหรือแก้ไขกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ live stream สำหรับวันนี้ ผมมา dislike forty ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่น่าเบื่ออีกวันหนึ่งมีแต่คนแต่งชุดสวยกันทั้งนั้นเลยตังซื้อชุด เฮ้ย
เฮ้ยซื้ออะไรดีวะ
ไม่น่าเชื่อเลยจริง
อะไรมิตรกันทำอะไร
ๆไม่มีตังค์ซื้อเอ็มพี่
เอ้า
ไม่มีตังค์ซื้อชุดสวยๆเลยอะ
เอ้า ก็ร้านเปิดใหม่ก็มีทำไมไม่ไปอุดหนุนนะไอชื่อร้านอะไรวะร้าน Black Market อ่ะเออมันบริเขาเรียกว่าอะไรวะจำหน่ายเอ็มโคตรถูกเลยเองไม่ลองติดต่อไปแค่
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
แค่จิ้มลิงก์ข้างล่างคลิปเนี่ยเบา
ไม่มีนะ
ๆลิงก์ข้างล่างล่างรายละเอียดคลิปอ่ะมีกันรายละเอียดคลิปจิ้มตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่มี
มันมี
ไม่มี
มันมีอยู่ตรงนั้นมันมี
ไม่มี ไม่มี
จิ้มเบาๆแล้วเข้าไปซื้อเอ็มมันมีทำไมโง่อย่างนี้ล่ะ
ไม่มี เฮ้ยไม่มี
มันมีมิตรกันมันมีเว้ยมันมี
ก็ไม่มีไงมันไม่มี มันไม่มี
ไปดู
มันไม่มี
ไปดูก่อน
ไม่ไม่ไม่ดูดูไม่ได้
ไม่ตายเหรอ